กว่างชนของแต้
นี่
นี่
นี่ นี่ เจ็บ
ยอกเลยตบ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 แล้วตบแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว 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 มันกินเยี่ยกันเองตัวเดียว
แขมอ่อน
โดนตัวก่ะครับนี่
ไอ้นิ่งๆไปเล่นมันไปเล่นมัน
ก๊อกเอา
ไปเล่นมัน
ตบแล้ว
ไปเรื่อย
เออนั่นแหละ
เออขี่ไปเรื่อยเรื่อยเจ็บอ่ะโดนขาเจ็บ ไปมัน
เจ็บก็ไปเจ็บ
รอบ
เออ
ตาย
จะรอดจากความหัว
จะได้จะความมากวางไงอย่างเงี้ยเนาะ ตีนมันมาดี
มันหายอ่ะ มันเอาไว้อ่ะ
เออนั่นแหละ
โอ้นั่นไม่แน่นะ
แข่งก็ยกออกจากก้อนเลยกว่างเหรอ
ว่านั่นมันไม่แต่นะว่านั่นนะ
โดน
มาจะเขาเอาเนี่ย
แขมข้าง
เจ็บเอาเนี่ยสบายแรง
เจ็บ มันโดนมัดสั่งไงกว่าไอ้บังเมื่อกี้เลย
บ้า ไม่ได้ซื้อตอนสักคำอ่ะ
เออ
ไม่ได้ขาสักขาอีกอย่าอีแล้ว
จะอีเลี้ยวดิ โจะโลกกับตบ
ปวดหัวละ
ไปเอาไปพอเอาไปเปรียบต่อดีกว่า เอาแล้วเปรียบต่อ
มันถึงแม้จะเช็คลิ้น
หนวดมันอยู่
นั่นเตี้ย
หนวดมันอยู่นี่
ออกแล้วมันได้
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขาขาตัวใส่แม่แม่เนาะ ครับใส่แม่แม่อุ้มมาอุ้มมา
แม่แต่ง
อุ้มมาเดี๋ยวอุ้มกันเด้อ
วางเขาขึ้นรูด
แต่งได้ครับแต่งได้ครับเป็นอย่างครับ
ได้ครับอ่าหมุนรูด
ที่นี่ค้ามเนาะ ที่ว่าฮัน
ไอ้อ่อนพอกวางแล้วนี่เปรียบกวางดีกว่า
เอาอยู่เหรอจะไปลาบกะ
นะครับไอ้ดันเข้าไป
ปล่อยมือแล้วครับ
ถอยไปถอยไปกัน เอาดวงมุกอ่ะ
โดนมาโดนมา โดนมา โดนมา
จะไปขามจะไปขามโดน
โดน โดนมา
ข้ามเลย
ทำไหมล่ะ
ข้ามเลยป่ะ มา ข้ามเลย เออ มา ข้ามมา
มา
ข้ามเลย
ป่ะ
ข้ามเลย ข้าม แป๋งใส่เลย
เอ้ย มา ลูกละอีกอะ แป๋งอีกอะ
มา แป๋งมา
เอาขาเข้ามา
ขาเข้ามา ตัวมา ตัวมา เออ ตัวมา เดินมา
ไป ไป
ขากลางแน่ เราเล่นหน่อย ขากลางแน่ ขากลางแน่
เออ
ถอย ถอย เอ้ย นั่นแน่
มา มา
นั่นแน่
มาเสมอร้อย
มาครับ เอาครับ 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 ร้อย เข้านี่เลย
มันงอมใจเลย
เอาเลย เอาเสมอมา
เสมอ
เสมอครับ
เอา
ขนาด
เดี๋ยวน้องสักกำ ต่อ จะลองมา โอ้ มา
โอเค
จัดไปครับ ร้อย
โอ้ย ไปเลย
ไปกันมาเลย
ร้อย ร้อย ร้อย
ร้อย ร้อย
ใจขึ้นมา
สู้แฮงจะได้แน่ เออ เออ อี ไหลแน่ ปล่อยข้างใน
ปากก้นไป
ขากลางนะ
ไหลเข้ามา
ไปลิงไงใส่แบบนี้
เออ
เอา มา มา
เอาเลย
เบิ่มเลย
เอา เอา เอา
มันข้ามแล้ว
กวางหนีข้ามอะ
กวางหนีข้าม
ใส่เลย
โอ้
ใส่แม่
ขาดไปมัน ใส่ลุ่มเลย ใส่ลุ่มไล่เลย
ใจเย็น ใจเย็น
เออ กวาง กวางเอาข้ามจี้ได้ครับ
กวางเอาข้ามจี้ใส่ครับ
ข้ามจี้เลย จี้เลย จี้ได้แล้ว ไล่เลย ไล่เลย
เอาเลย
ไล่นะ
เบาแล้ว
เบาแล้ว เบาแล้ว
เออ
จบ ไล่เลย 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 ไล่เลย
อ่ะ ใส่ลุ่มครับ ใส่ลุ่มครับ
เปิ้ลในลุ่ม ลุ่ม มา ถือโอกาสเปิ้ล ถือโอกาสเปิ้ล
ครับ ใส่ลุ่มเลยครับ ใส่ลุ่ม
โอกาสเปิ้ล
ใส่ลุ่ม
ครับ
ครับ ถ้ากวางหนีคอนี่แต่งเต็มตี้ครับ จี้เลย
จี้ไล่เลยเอา
จี้เลย
โอเค จบครับ
เออ นี่แหละ นี่แหละ
ครับ
เออ
เยี่ยม
อันนี้นี่จบเกมเร็วเลยนะ
เฮ้ย ได้ก่ะ จับได้ก่ะ
ตันได้อยู่ ไอ้
มือมาตันสักคำเมื่อกี้เหรอ
ตอนลากกันยอดเยี่ยม
มา พร้อมแล้วครับเนอะ
เข้ากลางลุ่มเลยเนาะ เอา เดี๋ยวเข้ากลางลุ่ม เดี๋ยวปล่อยปล่อยพ่องมัน ครับ
แม่น แม่น
ปล่อยพ่องมัน
ป่าคนหมามาบ่ได้เด้อ นี่นะ
เขาไปต้นหลวงกวางไปปุ้นหมด นี่ก็จวนเพ่ เขากวางไปปุ้นหมด
ที่จริงสวนกำนันน้อยเขาบ่น่าจะจวนวันนี้
เปิ้นก็นัดอย่างเฮา ก็นัดเรียบร้อย เฮาก็มัน มันนัด
กี่เดือนเดือนไหน
นัดบ่ได้อะ
อืม
เดี๋ยว
มา มาละ
แมงหัวเปื้องไปไล่ตีหัวให้มัน
ดมลุ่ม
อ๋อ กี้ไปดมเลยแหละ อ๋อ กี้ไปดม ไอ้มึงดมมือนี่
เนี่ย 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 เนี่ย
นุกหีลุ่มมาแล้ว
หีไม่มันค่ะ
หีลุ่ม
ดมแต่ละขึ้นแถวมือวะเนี่ย
ดมเลย
เอาละเล่นละที่กูอันนี้นะ
เอาครับ
หัวเขาต่ำหน่อย
ลกเลยกันนะ
หัวหมอบน้อย
อืมเป็นเนี้ย เสียยอง
อยู่ที่ความอดของมันละเอ้าเนาะ
เดี๋ยวเลยสองร้อยสาว
สองร้อยสาวเอาแปดขามจิกออกเนาะ ซุปซุปแล้วออกเลยเนาะ
ครับ
ย่อออก
อ่ะอ่ะเข้าละ
วับความแล้ว
ความแล้ว
โอ้ยได้
ความแล้ว
มันบวงมันดี
โอ้ยได้
ความแล้ว
โอ้ยไป
ขึ้นดีเลยนะ
เกือบกันหนีบเลยเนาะ
เขานึกว่าค้าง
เอานึกว่าค้าง
ข้ามเนี่ยข้ามข้างต่อได้ดิ
ไงละอดเอาลูก
ไงไงละอด
อืมเอายังไม่ได้ออกนะ
ห้าสี่ลองแหมร้อย
ได้ออกแล้วดิ
ห้าสี่ลองแปดสิบอ่ะ
ยามได้ง่วยนะ
กลางวันนี้ร้อง
มันเล่นแล้วว่ะกินเหล้าดีกว่า
กินเหล้า
บัดทองกันมองนู่น ฮะ บัดทองกันมองนี่กันเนาะ เนาะ
ลูกกระซังมาอยากโลก
มาทองกันห้องแม่ เอารถเขี่ยงมาไว้หามาได้แก้วไม่ใช่เป็นการตุ้ยไปหับไหม เนี่ยผมเอารถเก่งนะ
ตรงนี้กำลังช็อตเลย
ห้าสี่ลองโดนยิงไหมอ่ะ
โดนไป
มาไป
ไปไหลเข้าไป
หนวดไปหนวดมีให้หนวดหนวดไหม
เอาได้นิดเนาะ
ห้าสี่ลองโอ้
หนีได้มันหนีนะสุดยอดละ
โอ้ขามันสั้นนะ
สั้นได้
ห้าสี่ลอง
มันสั้นสู้เอง
ห้าสี่ลอง
มันสั้นสู้ขนาดมันปืดมันยังบอกเฟ้นะ
หัวแข็งมีหัวแข็ง
หัวแข็งครับ
มีหัวแข็งครับ
ไปครับไป
เอาสู้ก้อนเนี่ยเอามัน
มาเนี่ยมาสู้
ถ้าเสมอยอมร้อย
ฮะ
เสมอยอมร้อยห้าสี่ลองแปดสิบเสมอโดนดีมันโดน
มีที่ไม่ยังถ้าโดนถ้าเข้าในไม่ยาวอยู่
ถ้ามันออกลูกเหรอไม่เหลือหยัง เสีย
ไปละลูกไปมา
โอ้โอ้โอ้
เอาแล้ว
เอาละครับเอาละครับ
ใจเย็นใจเย็นเย็น
เอาใส่ลุงครับใส่ลุงยังแม่ตัวเดียว
ต่อสู้มา
ยอมกะ
พร้อมแล้ว
เป็นยังครับเป็นยังเป็นยังเล่นนะ
แต่งหน้ามันดี
เพราะกวางผมมันไม่ผมก็มาหู้เหมือนกันปากกล้าเล่นนัก
ลองแต่งหน้าก่อนดีใจเย็นมัน
ผมกวางมันไม่ปากกล้าเล่นนักเหมือนกันครับ
เอาแล้ว เรียบร้อยแล้วจะไปสั่นกัน
ความค้ายกันไปแล้ว
ๆแล้วหีกับเบาอย่างกับเบานี่
มันน่าได้ครับมันน่าได้
สาม
ย้อน
ผมเนี่ยก็ ในกระเป๋านะ
ได้สักคำก็ลงมันนี่ มันสมิงสมิงเนี่ยก่อนเราก็
หัวใหญ่ซ้ำแล้วมันก็มัน
หาละตื่นละ
สะดุ้งอยู่ มันสะดุ้งเหมือนพัก
สะดุ้งเป็นพัก
บะบะจอมเราครับ จอมเราเหรอ
จอบหลบกัน
จอบ
จอบดีกว่าว่ะ
ต้องจอบแล้วครับกวางอันนี้แล้ว
แต่กวางกวางมันจนแล้วครับ
ใส่ลุ่มใส่ลุ่มกำมาแล้ว
กวางมันจนแล้ว
บ่ต้องจอบละ ถ้าจอบเอาเปรียบเปิดมา
ครับแม่นเนาะกวางมันจนแล้วเนาะ
เดี๋ยวนะมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
เอาแต่งดีๆแต่งดีเอาเดี๋ยวแต่งดีๆกำเลยไปใส่กันเลย มันสู้กับสู้มันสู้กันแล้วไป
มันสู้ละ พันได้ได้แล้วครับ
มันจะอย่างนี้นะ มันจะง่ายได้เลยนะ
ดังไฟแล้วบ่เฮ้ยอีดอก
นี่ดังกำแล้วนะ
ไฟเห็นแล้ว เออมาอยู่เฮ้ย
แต่แต่คุณฮักกับคุณหาได้นะไงอยู่
มาเด็กหน่อย
เออมาอะไรแล้ววะ
เอาขี้ใส่แล้วเนาะก้านในพัน
ตันเตียนอีกแล้วเนาะ
ใจร้ายกันเนาะ
อืม
เอาเถอะครับ
อุ้ยลำเนี่ย
ครับปั๊บ
เอาปล่อยปล่อยเอาละสู้วะ
มาปล่อยใส่แล้วครับ
เดี๋ยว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 
เหมือนน้ำไปครับ
ครับ
จอม
เรียบร้อยครับ
โอเคโอเคนะโอเค
ครับ
ครับพี่ฝ่ารายงานแล้วครับ
สวัสดีครับ
คนนี้พี่หนังครับว่าแค่ขึ้น
ผมเล่นกวางผมได้สองร้อย
อ๋อเป็นยังไง
สมองร้อยมาแดงร้อยหนึ่ง
มา
นั่นนั่นนั่นครับผมพี่โอเคเออ
นั่นแหละ
ห้าร้อยไป
มาใหม่ลูกไหนมาเนี่ย มาหูเนอะมันไหนมั่วเขาหูจักคนเนี่ย
ดูคนดงนี่ครับ
เออน่ะ
ลุงหวันเคยลุงอย่างบอกกันเนาะ
อ๋อบอกนะ
เคยลุงอย่างบอกกันเนาะ
ลงไหน
โอ้
ลงไหน
มาถึงกล้วยเนาะหาวันนะครับ
ลุงของบ้านครับโอ้ไม่มีฮะ
ผมเล่นหลายคนเนอร์
น้ำมือน้ำร้อยครับ
หน้ามันดีเนาะหน้ามันดีอ่ะ
แต่กี้เชียง มาไปห้าร้อยนะแก้ขึ้นน่ะ
โอ้แต่เขาเขาหันตัวนั้นจนแล้วนะ
มึงว่าจะไม่รอเนี่ย
จามแล้วก็ดิ
เขาไปยัง
มาเหมือแดงด้วย
มาเอาเปรียบเปรียบ
มา
เสียเปรียบเลย
เสียเปรียบเลย
ที่ตัวสองร้อยเนาะ กำไรสองร้อยก็บอก เออนี่เราเข้าใจ
เออครับ
ผมร้อยอ่ะเจ๊
ครับ
เล่นเล่นไว้รุ่นให้กับ
เฮ้ยครับสองร้อยประมาณสองร้อย
ที่มีรอย
นี่ของผมแล้วน้อยอ่ะ
ครับ
เจ้าที่ปะท้องนอกมันรู้กัน
เจ้าบอล
เกมนี้เนาะ
กี้มันไปเอา นั่นได้นี่
ต้มไก่ลองของกวางเนาะ
ใช่ไปปึ๊ด
รถออก
หัวขับลมให้อย่างเงี้ย
ไปขี่ควายตัวอย่าขี่
ต้องไปคุยอย่างนี้นะ โอ้โหเขาเมื่อเขาหนีบ
เขาไม่นี่เลยเขาเสมอไหนนี่เหรอ
เสมอไหนก็ได้
เงินเนี่ย กล้ามันเอาโทรศัพท์มาถ่ายกวางเอาเล่นไปมันเนี่ย
ถ่ายไว้ไหนครับทำคลิป ลง YouTube ครับ
ต้มต้ม
อ๋อต้มแล้ว ต้มมันไปคิดเบ็ด
ต้อง
เราใจไทยทอดสดครับเป็นยัง
โอ้โอ้เนี่ย
เอาเอา กี่ตันอ่ะ แปดนะ
แปดค้ำนะครับจะได้เนี่ยค้ำ
ครับครับ
ถ้าถ้าถ้าค้ำถ้าค้ำนี่จิไหลเนาะถ้าถ้ามีคอนี่แต่งหน้าได้เนาะ
ได้ครับ
โอเคครับ
โอเคโอเค ห้ามเล่นก่อน
ห้ามก้อนผมจะบิดอยู่
ข้าก้านเสียเงินเนอะ
<laughs>
ถ้าได้เงินเนอะงานแน่
ครับคอยครับ
งาน
หนีบแล้วหนีบแล้ว
สมบูรณ์แข็งแต่ว่า กวางโอ้ยมาก้าว
ไปตันอย่างไปตันหนีบแล้ว หนีบแล้วหนีบแล้วหนีบแล้ว
เอาตัวก่อน
เปิดอ้อยมาได้
ไปเลย
เอาคนห้าสิบ
เปิดอ้อยมาได้
หนีบแล้ว
ใจหมูเดียวเขามันผ่านผ่านไม่ได้เขาต้องเอาพายเลี้ยวกันเนาะ
โอ้มันไง
อ่ามันเนินมันเนิน
มันน่าหับอย่าง
เปิดอ้อยมาได้เปิดอ้อยมาได้เปิดอ้อยมาได้
มัน
โอ้โดนแต่มือ
มันนึกว่า
วันนี้ล่าไปก่อนมันพอดีไงเอาล่าไปก่อนแค่ตัวเดียวหูวันนี้
เออ
นะ
แค่ตัวเดียวหูวันนี้
โอ้ทบไปว่าได้ไหม
ได้กี่ตัว
แป้ตัวก้านตัวเสมอสาม
เสมอสาม
เสมอก็ ไปสองพันสองแล้วก็เสียวย้อนละ
หิวอ่ะต้ม
ยก หัวเป็นหลวงน้อยแน่
ตู้ขายไปต้องอ่าน
ดูไผ่ ไอ้ไอ้
ยกตัว
ตัวก้านตัว ก็ลูกของผมอ่ะ เฮ้ย
ก้านหนึ่งยกตัวแล้วก็เสียเงินตั้งนอกไปเลย
เขาจนห้าตัวเขาแป้สามตัวเขายกสองตัว
ก็ยังได้จนกว่าตัวเก่าด้วยมาเสี่ยงว่าอย่าไปบ้านนั่นแหละ ร้อยสามร้อยสี่ร้อยก็ไม่เสี่ยงกันได้เสี่ยงไกลพวกวางเปิดเนี่ย
นี่ขอได้เงินเนาะวินเนาะ
มันหนีไปจะใดพอแล้ว
เออเอาเอาละเอาละ
กวางอันนี้ตัด
ไม่เนี่ยเนี่ยเออเอามาเนี่ย
มันนึกว่าอันเปิดเชียร์อย่างมันนึกว่า
ไม่ได้กวางเฮาเนาะ
นี่เนี่ยว่างเฮ้ยเอาผ้าไป
โอ้ตัดลา
เนี่ยแต่ละเอ้ย
พ่อกำนันอยู่ในเขาปุ๊บ
อยู่ในเขาคน
ว่าย่าถูกต้องเนาะเขาก็เล่นตัวนั้นเนาะ
อ่าจีละจีละยกเลย
โอ้โหกวางป้อกำนันอยู่ในเขาเนี่ย
มันเป็นธรรมดาเพราะปอกำนันเป็นต้อง
คือว่าจะเอากำเนิดได้ก่อนก็ได้ เพราะว่า
โอ้
ย แล้วเจ้าหามากินกล้วยอยู่
เฮาตึงว่าแล้ว เฮาเล่นวัยรุ่นเนี่ยมันมาแรง
มาแรงนะมันเจ้า
มาแล้วเอ้ย เดี๋ยวเลย
เอาไปให้เลี้ยงแน่นอน
มันมาแรงอ่ะ วัยรุ่นมันมาแรงอ่ะ ผู้จักอ
ก็เที่ยวสามร้อยไปห้าร้อย หัวใจ
สองร้อย ห้าร้อย แบ่งเขา
มา มา เอ้ย เต็มที่ เต็มที่ เออ เอาหมด ก็พอนี่ มันเจ๋งว่าเนี่ย
เรียบร้อยเลย เนี่ย จ่ามาถ่าย
โอ้ มา
โอ้ บ่เอาละ
พอแม่หีหมอยมาก็ไปเอาหม่องนั้น
ฮะ
พอแม่หีหมอยมาวันพุธนี่ก่อน พุธพฤหัสนี่ก่อน ก็ไปเอา
ได้กะ
จะเออไปแปด
สู้อยู่ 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 สู้อยู่
จะเออไปแปด เพราะผมได้เห็นคนเลยมันมาเป็นอย่างนั้น
กะมันหลังเข้าหั้น
แอปเนาะ
เป็นแอป
ผมกลัวขนาดไหน ผมดูหนีนะ นะ
เตือมัน
เจ็บขนาด
อดเจ็บ เจ็บดีเนาะ
มันน่าหันจนนี่ก็
เออ มันจนไหล
ทำเสียงดังนะกูนี่
มัน
ครับผมหน่อยครับ
ครับ
โอเค เออ เออ ไปเดี๋ยวลุงเที่ยวก็ต้อง
จะได้ว่าอย่างลุง ไม่ได้ว่าอย่างสักอย่าง
นะครับ ไฟที่หนึ่งของการลงบ่อนครับ ตัวนี้นะครับ ไฟแรกของมันนะครับ
เก็บแล้วนะ
นิดเดียวครับ
เจอ เจอ ไม่เจออย่างน่ะ
ยังมีจื่อเลยครับ
จื่ออย่างนี้ครับ
ไฟแรกอยู่
มันน่าเชื่อแล้ว มันมันนอกจะลงได้จะใดเนี่ย
นี่เลย
ไปก็ไปก็ไปก็
ปล่อยนะครับ
เดี๋ยว
กำลังคัด คัดตัวกว่าง
ขาเสีย ขาเสีย อยากลง
ไปเวียง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย